วัดมิ่งเมืองมูลครับ ตั้งอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปางนะครับ คนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงมา เที่ยวชมกันได้นะครับ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปรับฟัง ประวัติความเป็นมาได้เลยครับ ความเป็นมาของวัดมิ่งเมืองมูล เดิมตั้งอยู่ริมแม่น้ำวัง ชื่อวัดดอนมูล ต่อมาน้ำเซาะตลิ่งเข้าถึงบริเวณวัด จึงได้ย้ายมายังที่ตั้งปัจจุบัน ซึ่งในพื้นที่ปัจจุบันคือหมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง และได้สร้างวัดขึ้นมา เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ตามหลักฐานไม่มีการระบุแน่ชัดถึงเวลาก่อตั้งและสร้างในเวลาใด การสร้างวัดมิ่งเมืองมูลมีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา โดยมีผู้อาวุโสในหมู่บ้านได้เล่าถึงประวัติเกี่ยวกับหมู่บ้านมิ่งมงคล ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัด คือแม่จีปาวง
这次
ปัจจุบันท่านอายุ
我真的睡着了。
เก้าสิบห้า ปี ได้บอกเล่าประวัติความเป็นมา ของหมู่บ้านมิ่งมงคลว่าในอดีตชาวบ้านเรียกพื้นที่บริเวณนี้ว่าม่อนเสือแพ้ว เนื่องจากเป็นป่าละเมาะที่เคยมีเสืออาศัยอยู่ชุมมาก ในเริ่มแรกพ่อเฒ่าสุดใจปาวง บิดาของแม่จีปาวง คือผู้ที่เข้ามาตั้งหลักปักฐานเป็นรุ่นแรก เดิมทีพ่อเฒ่าสุดใจอาศัยอยู่บ้านปงดอนมูล หรือบ้านท่าส้มป่อยในปัจจุบัน ต่อมาย้ายมาอยู่ป่าบริเวณหนองขี้ลืม บนพื้นที่ริมไร่ทางเหนือของห้วยเขาห่ม โดยท่านก็ได้ชวนอาปั๋น ญาติมาอาศัยอยู่ด้วย ซึ่งตอนนั้นหากใครอยากมาอาศัยอยู่ ก็ต้องมาจัดการจับจอง ถากถางพื้นที่เอง แต่ขณะนั้นยังไม่มีวัดในบริเวณนี้ วัดเดิมตั้งอยู่ณริมฝั่งแม่น้ำวัง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เกิดน้ำเซาะตลิ่งทุกปี ทำให้วัดอา
这次
วาอาราม
我真的睡着了。
ได้รับความเสียหายและไม่มั่นคง จึงจำเป็นต้องย้ายมาตั้งในสถานที่ณปัจจุบัน หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง และสันนิษฐานได้ว่า วัดน่าจะเกิดหลังจากการมาของพ่อเฒ่าสุดใจ ต่อมาพื้นที่แถบนี้เต็มไปด้วยไม้ยืนต้นหลากหลาย เช่น ต้นงิ้ว พ่อเฒ่าสุดใจเป็นบุคคลเริ่มแรกที่มาบุกเบิกพื้นที่แห่งนี้ หลังจากนั้นชาวบ้านก็เริ่มตามกันมาสร้างที่อยู่อาศัย เส้นทางและสร้างพื้นที่วัด ปัจจุบันหมู่บ้านดอนมูลหมู่ สิบเอ็ด ได้แบ่งออกเป็นสองหมู่บ้านคือ หมู่บ้านหมู่เดิม บ้านดอนมูลหมู่ สิบเอ็ด ตั้งอยู่พื้นที่ใกล้ริมแม่น้ำวัง มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ครอบครัว และได้แบ่งตั้งเป็นหมู่บ้านแห่งใหม่ อยู่พื้นที่ใกล้ถนนพหลโยธิน สายลำปางงาว ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านมิ่งมงคล หมู่ สิบเจ็ด มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ สองร้อย ครอบครัว และวัดมิ่งเมืองมูลก็ได้ตั้งอยู่ในเขตของหมู่บ้านมิ่งมงคล
建寺和尊灵圣者
ของหมู่ สิบเจ็ด จากเดิมชื่อวัดดอนมูล จึงเปลี่ยนเป็นวัดมิ่งเมืองมูลในปัจจุบัน